สวัสดีค่ะทุกคนจาก PARIZAA ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ย่านปากคลองตลาด เราจะมาตะลุยร้านเด็ดย่านปากคลองตลาดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกหิวแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ร้าน Farm to Table นะคะ ตั้งอยู่ที่ย่านปากคลองตลาดค่ะ ซอย 15 ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่สไตล์ออร์แกนิกเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากค่ะ แล้วก็อาหารนะคะ ทางร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ผลิตมาจากวัตถุดิบที่มาจากผักออร์แกนิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีม น้ำนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งอาหารค่ะ แล้วก็จะเน้นในส่วนของอาหารไทย แล้วก็ขนมหวานแบบไทยๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าค่ะ
เราก็มาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยนะคะ นั่นก็คือร้าน Farm to Table ค่ะ ซึ่งทางร้านเนี่ยเน้นอาหารที่ทำจากผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ที่เราสั่งมานี่นะคะ ก็จะเป็นข้าวอบซี่โครงหมูคะน้าฮ่องกงค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของข้าวแกงกะหรี่หมูนะคะ ตามด้วยน้ำอัญชันลาเวนเดอร์โซดาค่ะ ซึ่งครั้งแรกเลยนะคะที่จะลองชิม ปกติเราจะเจอแต่ร้านน้ำอัญชันโซดาเนาะ นี่ รู้สึกว้าวมากๆเลยอะ เฮ้ยอร่อย แล้วก็ไม่หวานมากด้วยค่ะ เหมาะกับสาย healthy อย่างเรา เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนเลยนะคะ ชิมกันเลย โอ้ยจะบอกว่าหมูนุ่มมากแล้วก็หอมมาก คือรสชาติ กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ อร่อย เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อร้านที่2กันค่ะ
เดี๋ยวเราขอคั่นด้วยขนมหวานก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือร้าน Floral Cafe by นภัสสรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร้านนี้ค่ะ เป็นร้านจัดดอกไม้ที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ย่านปากคลองตลาดเพราะว่าเปิดมานานกว่า 20 ปีแล้ว แต่ชั้น 2 เนี่ยทางร้านนะคะ เปิดเป็นร้านคาเฟ่สไตล์แนววินเทจค่ะ คุมสี earth tone ดูสิคะสวยมากๆเลยเข้ามานะคะ ดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยพิถีพิถันมากๆเลยนะคะ ในการเลือกเมล็ดกาแฟนะคะ มาเสิร์ฟให้กับทุกๆคนได้ทานกันค่ะ แล้วก็ยังมีขนมโฮมเมดนะคะ ที่ขึ้นชื่อมากๆของทางร้านนะคะ นั่นก็คือเค้กแครอทนั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราสั่งแล้วเราก็มาลองกินกันดีกว่าค่ะ
เราขอขั้นด้วยร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อว่าร้าน Floral Cafe นะคะ by นภัสสรนะคะ จะบอกว่าร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องเค้กแครอทมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ หน้าตาดี จะบอกว่าเนื้อแครอทแบบ อุ๊ย อร่อยมากเลยทุกคน สมคำล่ำลือ เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อกันค่ะ
ขอปิดท้ายกันที่ร้านไทยเฮงหลีนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่งที่เปิดมานานมากๆ ย่านปากคลองตลาดค่ะ เอกลักษณ์ของทางร้านนะคะ นั่นก็คือการใช้เตาถ่านในการประกอบอาหารค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้หายากเลยทีเดียว ใครเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นต้องได้กลิ่นเย้ายวนของอาหารร้านนี้แน่นอนค่ะ และเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านนั่นก็คือผัดซีอิ๊วนั่นเอง ตอนนี้เราสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่าค่ะทุกคน
ปิดท้ายกันด้วยร้านไทเฮงหลีนะคะ ซึ่งขอรื้อฟื้นความหลังนิดนึงนะคะ เมื่อก่อนประมาณเท้าความไปประมาณ 20 ปีที่แล้วค่ะ เราเรียนที่อาชีวะสวภา แล้วเราก็จะมาฝากท้องไว้ที่ร้านนี้นะคะ คือทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งร้านนี้ ขึ้นชื่อเรื่องผัดซีอิ๊วมากๆเลยค่ะ ดูหน้าตาซะก่อน แล้วทางร้านนะคะก็ยังใช้เตาถ่านในการผัดด้วย วันนี้เราสั่งเป็นผัดซีอิ๊วเนื้อ เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะคะ
ว้าว
จะบอกว่าหอมมากๆแบบ หอม หอมกระทะเหรอ เรียกแบบนั้นได้ปะเออ หอมกระทะ โอ้ยนึกถึงตอนเด็กๆ ไม่ต้องเดานะคะว่า 20 ปีที่แล้วอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวขอกินก่อนนะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็จุกกันไปตามๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานนะคะ คุ้มมากๆแล้วก็อิ่มมากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่ได้แรงมากเลยนะคะ แล้วก็บางร้านเนี่ยเปิดมานานกว่า 20 ปีเลยอย่างร้านสุดท้ายที่เราไปทานกันนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆก็มาเที่ยวที่ปากคลองตลาดได้นะคะ จริงๆมีร้านเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ไหวแล้วค่ะ เราได้แค่ 3 ร้านนี้จริง ๆ ค่ะ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง PARIZAA ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องด้วยค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย